เอาละสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับไม่ใช่เกม NFT นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามผมถึง หมื่น เออไม่ใช่ดิ สองหมื่น subscribe นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจขอบคุณจากหัวใจเบื้องลึกนะครับก็วันนี้นะครับเนื่องจากผู้ติดตามผมถึง สองหมื่น นะครับ สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะได้ทำการแจกกิจกรรมนะครับกิจกรรมของผมนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็คือเป็นในเรื่องของตัว Cryptocar อันนี้คือผมไม่ได้ตัวโปรโมทไม่ได้เลยนะครับแต่ส่วนมากเพื่อนๆรู้จักผม Cryptocar คริปโตเพนนะก็เลยต้องแจก Cryptocar แหละนะครับเพราะเหรียญ Cryptocar ผมเยอะก็อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมก่อนละกันนะ ก็ Cryptocar นะครับของผมวันนี้ก็เลยจัดกิจกรรมเป็นมีมแล้วกันนะครับเป็นมีมสำหรับ Cryptocar นะครับเพื่อนๆก็ทำมีมนะครับเพื่อนๆทำมีมแล้วก็ส่งมาใน Facebook ของผมนะครับอันนี้ก็เป็น Facebook ของผมนะเออตรงนี้นะครับเป็น Facebook ของผมแล้วทีนี้นะครับถ้ามีมไหนที่ผมดูแล้วอะแล้วผมหัวเราะนะครับเออแล้วผมดูนะผมก็จะมานั่งดูสำหรับที่เพื่อนส่งมานะครับเออแล้วผมแบบเฮ้ยมีมนี้เจ๋งว่ะอะไรอย่างนี้นะครับก็อ่าได้รับรางวัลไปนะครับรางวัลนะครับมันก็ต้องให้มันสมเกียรติสำหรับ แบงค์ใช่ไหมครับแบงค์ปรินซะหน่อยนะครับจริงๆผมชื่อปริญญานะครับไม่ใช่พาลินนะเพื่อนๆปรินก็ได้นะครับเรียกผมปรินก็ได้เพราะแต่ก่อนก็มีแต่คนเรียกผมปรินแหละนะครับ <laughs> ชื่อเล่นของผมสกายนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิแบงค์นะครับชื่อในจริงๆผมอ่ะชื่อเอ่อชื่อในวงการเป็นสกายนะเพื่อนๆสกายฮันเตอร์แต่ก่อนนะครับอ่ะนะครับกิจกรรมนะครับผมก็เอ่อให้เพื่อนๆส่งมีมนะครับส่งมีม Cryptocar นะครับทำยังไงก็ได้ผมหัวเราะให้ได้นะครับผมดูแล้วผมหัวเราะผมก็จะเอ่อ mark รายชื่อไว้นะครับก็ทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆร่วมกิจกรรมแล้วการประกาศรางวัลอ่ะจะเป็นคลิปนะครับจะเป็นคลิปต่อไปสำหรับไอตัวของ Cryptocar เนี่ยแหละนะครับก็คือชื่อของช่องเพื่อนๆนะครับหรือว่าชื่อของ Facebook เพื่อนๆจะมาอยู่ในนี้นะครับจะมาอยู่ในตัวของรถเนื่องจากผมอ่ะมีรถหลายคันไงนะครับจะมาอยู่ในรถนะแล้วทีนี้นะครับไอรางวัลนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆรางวัลตัว reward นะครับไอรถคันนั้นผมไม่รู้นะว่า reward มันจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าผมประกาศรายชื่อไปหรือว่ามีรายชื่อเพื่อนๆติดอยู่ในนี้ก็แจ้งมาในเฟซเท่านั้นเองนะครับผมก็จะเอาเอาชื่อเฟซเพื่อนๆมาแปะในนี้เพราะว่าผมเฟซอะ Facebook มันเป็นอะไรที่ private ที่สุดแล้วอะนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถโชว์หน้าโชว์ตาได้ผมรู้จักเพื่อนๆนะครับมันก็ไม่มีใครที่เอาเฟซเอ่อเอาหน้าตาคนอื่นไปใส่หรอกนะเพื่อนๆนะครับแต่ผมก็จะดูเพื่อนในเฟซด้วยนะเพราะบางคนอาจจะปั๊ม Facebook มานะครับเพื่อ ร่วมกิจกรรมอันนี้ก็ต้องเป็นกฎกติกานิดนึงนะครับก็อย่าทำเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเงินรางวัลมันก็ไม่ได้มากขนาดไหนเออขนาดนั้นนะเพื่อนๆโอเคนะก็การแจกกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่เออผมผมไม่รู้นะครับว่ามีใครเคยทำหรือเปล่าก็รถทั้งหมดห้าคันนะครับห้าคันเออเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ผมตีเป็นห้าคันก่อนแล้วกันนะ reward นะครับภายในเจ็ดวันนะครับเพื่อนๆจะรับ reward ครึ่งหนึ่งทันทีเลยนะครับก็คือผมวิ่งได้มา เอ่อสมมติถ้ายี่สิบก็คือเพื่อนๆจะได้รับรางวัลไอ้นั้นคือสิบนะครับสิบทั้งหมดเจ็ดวันนะครับเพื่อนๆก็เงินรางวัลผมไม่รู้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มนะก็ผมก็จะแจกตรงนี้นะครับตามรายชื่อนะครับตามรายชื่อตัวของเพื่อนๆเลยนะครับที่เข้าร่วมส่งมีมนะครับเป็นมีมของ Cryptocar นะครับผมก็เป็นมีมต่างๆนะครับก็อันนี้คือเป็นรางวัลรางวัลสำหรับคนที่ส่งมีมนะครับเออหนึ่งคันนะหนึ่งคันตรงนี้เลยนะครับเอ้ยส่งหนึ่งคันแป๊บนึงนะส่งมีมนะครับสองรางวัลนะครับแล้วก็อีกสามรางวัลจะเป็นการคอมเมนต์ใน YouTube นะครับที่เพื่อนๆติดตามผมตั้งแต่ตอนไหนนะครับเพราะว่าผมอะรู้สึกว่าปีนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหมีความสุขมากนะครับภายหนึ่งปีที่แบบ subscribe ผมขึ้นมา สองหมื่น นะครับถึงจะมันจะผ่านอะไรมาหลายๆในรูปแบบนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะครับที่เพื่อนๆมาให้ความรู้บ้างหรือว่าติชมนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆเพราะทุกคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับผมใส่ใจหมดนะครับถ้ามีคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ตอบนะครับแปลว่า Facebook มันลบคอมเมนต์เออให้เพื่อนๆคิดแบบนี้นะครับเพราะผมจะตอบเอ่อคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นั่นเองนะครับก็สองรางวัลแรกจะเป็นมีมนะครับสองรางวัลที่สามจะเป็นในคอมเมนต์เพราะผมว่ามีมอ่ะเพื่อนๆอ่ะไปหามีมมาแล้วก็ทำมีมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะดีก็รางวัลตามนี้เลยนะครับครึ่งหนึ่งเพราะผมไม่สามารถโกงเพื่อนๆได้อยู่แล้วแหละนะเพราะว่าถ้าทำคลิปถ้าทำคลิปหลังเจ็ดวันใช่ไหมผมก็จะประกาศชื่อก่อนนะครับแล้วก็หลังเจ็ดวันเออคันนั้นสำหรับเพื่อนๆได้เท่าไหร่นะครับผมก็ต้องจดไว้อยู่แล้วแหละนะครับเพื่อนๆก็จะได้มูลค่าทัวร์ ซี ซี Car ไปเลยทันทีนะครับเพราะเนื่องจากตัวนี้ ซี ซี Car ผมรู้สึกว่าเฟ้อ <laughs> ไม่ขายไม่คัดเออเริ่มเฟ้อแล้วนะครับเริ่มจะถอนไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าขั้นต่ำในการถอนมันคือ สองพันห้าร้อย ไงเพื่อนๆ แต่จริงๆผมหาได้วันละประมาณเอ่อถ้าหักค่าน้ำมันแล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีคานะครับเพื่อนๆเออต่อวันแต่มันก็ เออเหวี่ยงนะครับต่อวันก็เหวี่ยงผมตีเป็น หนึ่งพัน ถึง สามพัน เออ หนึ่งพัน ถึงเออถึง หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันไหนแม่งก็เยอะก็เยอะเกินนะครับวันไหนที่หนึ่งรัวๆก็ที่หนึ่งรัวๆเลยใช่ไหมถ้าวันนี้ผมจำไม่ผิดผมเล่นไปอยู่นะมันมีที่หนึ่งนะครับมันมีที่หนึ่งแบบต่อกันเลยอะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับที่หนึ่งแล้วก็คันต่อไปก็ที่หนึ่งอันนี้เล่นยังไม่ครบนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรม สองหมื่น subscribe นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะส่วนตัวนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนี้เออต่อต่อจากไอตัวนี้นะครับแล้วก็ปีใหม่นะครับปีใหม่สำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะครับผมสมาชิกของผมนี่มันกี่คนวะเออเนี่ยแล้วผมอาจจะเปลี่ยนตัวสติกเกอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวผมไปจ้างเขาวาดสติกเกอร์เนื่องจากตรงเนี้ยผมรีบทำไงเพราะว่า YouTube มันแจ้งเตือนนะครับอันนี้ยังไม่อัปเดตเลยเออยังไม่ชำระเงินเลยอีกบัญชีหนึ่งนะครับก็นะครับหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนอ่ะผมก็จะปรับให้มันแบบถูกๆให้เพื่อนๆถึงเข้าถึงง่ายนะครับสำหรับเออคนที่สมัครสมาชิกนะครับเพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้รับนะครับรถหนึ่งคันนะครับเครื่องบินหนึ่งลำนะเออนะครับแต่ก็อันนี้เป็นการลุ้นแต่สำหรับใครที่เออไม่ได้นะครับผมจะใช้เป็นรูปแบบเดิมเลยก็คือเป็น reward ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรางวัลของคนติดตามนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณนะครับถ้าใครที่ยังสมัครอยู่นะเพราะว่าผมว่าหนึ่งเออหนึ่งเดือนร้อยหนึ่งนี้มันแพงมากเลยนะครับแต่ถ้าใครที่เออรู้สึกว่าผม เออรู้สึกชอบนะครับชอบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆไม่เดือดร้อนแล้วก็เออสมัครต่อนะครับอันนี้ผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับสมาชิกในปีแล้วก็ปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสติกเกอร์แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของตัว เออชื่อนะครับชื่อของตัวสมาชิกอะไรอย่างนี้แต่อันดับไม่มีนะครับเพราะทุกคนเท่าเทียมกันหมดอันนี้ก็เอาไว้แจกนะครับก็จะมีรถหนึ่งคันมีเครื่องบินหนึ่งลำแหละนะครับเพื่อนๆก็ไปดูมูลค่าเอาละกันนะเออนะครับก็ตอนนั้นผมน่าจะมีเครื่องบินอยู่ประมาณสักร้อยลำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นโอเคนะครับก็กิจกรรมประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองส่งมีมนะครับมาใน Facebook ของผมแล้วก็เออส่งมีมมาไม่ใช่แบบว่าพี่ร่วมกิจกรรมแปะนะครับไม่ได้นะครับแบบนั้นนะครับก็ต้องบอกความรู้สึกบอกอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเออไม่ใช่แบบไปทำมีมแล้วแปะมานะครับก็ทำกติกาหน่อยแล้วกันนะเพราะติกติกาของผมมันก็ง่ายนะครับสำหรับคนที่มาเข้าร่วมตรงนี้แล้วก็การประกาศนะครับมันจะมีสองช่องทางก็คือคลิปต่อไปสำหรับเอ่อ Cryptocar แล้วก็เอ่อประกาศในตัวของช่องชุมชนนะครับเพื่อนๆต้องเข้ามานะครับต้องมาเช็คนะเพราะบางทีผมทำกิจกรรมแล้วผมประกาศรายชื่อมีคนมารับอยู่ที่ประมาณ สามสี่ คนเองนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนๆก็มาทักว่ารับที่หลังได้หรือเปล่านะครับมันก็ตามกติกานะครับเพื่อนๆก็เข้ามาดูในชุมชนเพราะผมจะดูว่าเพื่อนๆอาจใส่ใจหรือเปล่าเพราะบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นทางผ่านไง reward น้อยนะครับไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรมเพราะว่าผมมองตัวนี้สายฟรีน่าจะเข้าได้เข้าถึงกันได้เพราะมันจะมีคนอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่มีรถนะครับเพื่อนๆเออเขาไม่สามารถเข้าถึงตัวรถได้นะครับเพราะเงินบางบางก้อนนะครับอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เพื่อนๆมันเป็นอะไรที่แพงนะนะครับแต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าเพื่อนๆที่สามารถหาเงินได้แบบเออขึ้น หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ได้ขึ้นวันละ หนึ่งหมื่น ได้แปลว่าเพื่อนๆก็เป็นคนที่เริ่มประสบความสำเร็จละกันผมจะพูดอย่างนี้นะครับส่วนตัวผมไม่อยากประสบความสำเร็จให้เออไม่อยากประสบความสำเร็จที่มันรวดเร็วนะครับอยากให้มันเป็นขั้นบันไดหรือว่าเป็นกราฟในแนวเทรนขาขึ้นดีกว่านะครับนั่นแหละโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม สองหมื่น สองหมื่น subscribe แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับกับคลิปเมื่อวานนะครับถ้าเพื่อนๆฟังถึงตอนจบนี้นะครับคลิปเมื่อวานที่ผมทำไปในเรื่องของตัวเอ่อในการเชื่อมต่อหรือว่าอะไรต่างๆแล้วผมลบคลิปไปแล้วนะครับเนื่องจากผมอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆก็ทิศทางที่แบบว่าไม่ปลอดภัยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็น้อมรับฟังนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ยังมีช่องโหว่แต่ช่องโหว่ผมไม่บอกละกันแต่ถ้ากรณีที่ผมใช้อยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเออไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของตัวเอ่อ Ledger ที่ผมใช้นะครับผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยอย่างที่เพื่อนเข้าใจกันนะครับรถผมมีเยอะแล้วก็ ไอ ดี ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กที่เป็น Trezor นะผมก็พยายามที่จะย้ายรถนะครับเนื่องจากถ้าผมอาจจะเทขายรถทีเดียวอ่ะมันถอนไม่ได้หมดนะครับเพื่อนๆมันอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น เหรียญ ซีคาเลยนะครับในพอร์ตเนี่ยนะถ้าผมขายรถหมดนะครับเนื่องจากมันถอนได้วันละ สองพันห้าร้อย ถ้าระหว่างถอนหรือว่าอะไรอ่ะผมมาวิ่งรถเอากำไร เอาจากตัวเหรียญเนี่ยไปใส่อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับเออเนี่ยเดือนนึงก็ได้ประมาณสัก สามสิบ และ สามสิบ หกสิบ คันแล้วอ่ะมันก็สบายใจมากกว่าหรือเปล่านะครับก็ตรงนี้เลยก็ตรงนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์กับคลิปนั้นแล้วผมมาลบทิกลบคลิปทิ้งไปแล้วนะครับเพราะว่าผมสบายใจในตัวของผมดีกว่านะครับเออถ้าเพื่อนๆไม่สบายใจเพื่อนๆก็ทำการย้าย ไอ ดี ดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมจะเรียกว่าเป็นการครอบนะครับเป็นการเอากระเป๋าเดิมครอบ Hardware Wallet นะครับความปลอดภัยนะครับถ้าถามว่าความปลอดภัยมันสูงไหมมันก็สูงมากกว่าที่เราไม่มี Hardware Wallet นะครับเพื่อนๆแต่ถามว่ามันมีช่องโหว่ไหมมันก็มีนะครับแต่ช่องโหว่ผมไม่บอกแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปคิดเอาเองนะครับไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเผื่อมันมีคนที่หัวหมอรู้วิธีการรู้อะไรอย่างนี้โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับเออก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ Facebook ก็มาติดตามได้นะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมชื่อปริญญานะนะครับเพราะบางคนเรียกผมพาเอ่อพาลินนะครับพาลินนะครับผมชื่อปรินนะครับจริงๆเรียกแบงก์ก็ได้หรืออีกชื่อนึงเป็นสกายก็ได้นะครับเออเพราะว่าบางเออเพื่อนผมบางคนก็ชอบเรียกสกายไงก็โอเคประมาณนี้นะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าชื่อเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook จะเข้ามาในตัวของตัวเอ่อในรายชื่อรถทั้งหมดห้าคันนะครับอาจจะเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องดู feedback สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเออเข้ามาชมในคลิปนี้ด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าผมจะลำเอียงหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่เคยลำเอียงสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับใครที่ทักมาหาผมหรือว่าเอ่อในเรื่องของตัวที่ผมตอบช้าหรือว่าอะไรผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันนะครับเพราะเนื่องจากมันก็มีคนทักมาหาผมเยอะนะครับผมก็ไม่ได้สามารถแบบว่าตอบเพื่อนๆได้ทุกคนพร้อมๆกันแล้วก็เอ่อเวลานะครับเวลามันอาจจะสำหรับเพื่อนๆอาจจะว่างตอนนั้นสำหรับผมอาจจะไม่ว่างตอนนั้นนะครับผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้าใครที่ทักมาแล้วผมตอบช้าหรือว่าอะไรต่างๆนะครับอ่ะทีนี้ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วกลุ่มนะครับ Cryptocar สามารถเข้ามาได้นะครับก็ตรงนี้ผมว่าเอ่อที่ผมตั้งเป็นในเรื่องของตัวยืนยันนะครับหรือว่าตัวอนุมัติไม่ให้เป็นในเรื่องของตัว private หรือว่าตัวเอ่อแบบสถาอะไรนะ เออเนี่ยแหละนะครับให้เพื่อนๆเหมือนกับว่ากดเข้ามาแล้วก็ delay อะไรอย่างเงี้ยในการเข้ากลุ่มเนื่องจากตรงนี้ผมจะชะลอสำหรับเพื่อนๆที่แบบเข้ามายังไม่มีข้อมูลไปศึกษาเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้นะผมเห็นนะครับตื่นเช้ามาผมก็เห็นเพื่อนๆเข้ามาเป็นร้อยกว่าคนแล้วอะ <laughs> เออเพื่อนๆตีหนึ่งตีสองไม่นอนกันเหรอ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็รับทุกคนนะไม่ใช่ว่าปฏิเสธนะครับไอ้ตัวนี้อันนี้คือเป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาตอนตอนที่ไม่รู้นะครับว่ามันก็มีกลุ่มของ Cryptocar เยอะมากนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเข้ากลุ่มอื่นๆแต่ถ้าใครที่ติดตามผมอยากเข้ากลุ่มนี้ก็เข้าได้นะครับเข้าหลายๆกลุ่มหลายดีที่สุดละไม่ว่าจะกลุ่มไหนนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า